อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ อ๋อไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะห่างหายไปนานนะครับ นะครับ วันนี้ผมก็ได้ พิมพ์ขี้ตานะครับ มาองค์หนึ่งเนาะ ครับเอ่ออาจจะเป็นน่าจะเป็นยุค ปลาย นะครับ ดูจากผิวพรรณเนาะ ความซับซ้อนนะครับ มีไม่มากนะครับ <coughs> อ้าวเดี๋ยวให้ดูอ่าเดี๋ยวให้ชมทั่วองค์ก่อนนะครับอันดับแรกเนาะ นะครับ ดูความซับซ้อนนะครับเนาะโลหะ นะไม่เรียบ นะครับ ดูร่องรอยนะครับ เห็นไหม <coughs> ร่องรอยพิมพ์นะครับ เอามาดูใต้ฐาน นะครับ พิมพ์ขนมครกเนาะนะครับ หรือว่าพิมพ์เบ้าหยอด เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะตะไบนะครับ เห็นไหม เออจะเป็นรอยตะไบ นะครับ เอาลองมาดู ผิวพรรณนะครับ อ้าวดูใบหน้านะครับ เห็นไหม พิมพ์ขี้ตานะครับ เห็นไหมเออจะมีขี้ตาย้อยๆลงมานะครับ จมูกเป็นชมพู่เลยเห็นไหมครับ <coughs> ปากยิ้มเห็นไหมครับ เอาดูโลหะนะครับ ดูความซับซ้อนของโลหะ นะครับ มีเนาะแต่ไม่มาก เอา <coughs> มีแต่ไม่มากนะครับ ลองดู เห็นไหม นะครับดำๆนี่คือคาร์บอนเนาะที่มัน เผาไหม้กับโลหะนะครับ เอาลองดู บริเวณศีรษะนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ความซับซ้อนนะครับ ของโลหะนะ อย่างที่ผมบอกนะครับไปหลายๆคลิปเนาะถ้า <coughs> ของเก๊ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีของเก๊ให้ดูด้วยนะครับ ถ้าของปลอมเนาะผิวโลหะจะนูนขึ้นนะ แต่ถ้าของแท้นะครับ มันปลอมกันไม่ได้เนาะนะครับโลหะอยู่ข้างในนะเหมือนพื้นบาเก้เลยครับ นะโลหะ จะซจะซับซ้อนอยู่ภายในองค์พระเนาะไม่นูนออกมานะครับ เอาดู มีความรัดตัวเห็นไหมครับ ดูบริเวณชายนะอันนี้ผมก็นับชายไม่เป็นเนาะ บางคนก็นับทางซ้ายบางคนก็นับทางขวานะครับ <coughs> ถ้าท่านพี่ๆรู้เนาะว่านับยังไงก็ ช่วยคอมเมนต์นะครับบอกด้วยเนาะ ช้าๆนะครับ เห็นไหมความซับซ้อนนะครับ มีนะมีแต่ไม่มากนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ มีแต่ไม่มากนะครับ พระองค์นี้เนาะเป็น เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ อย่างที่บอกนะ เกิดการสกัดที่มันเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นเนาะ มีสัดส่วนของโลหะที่อาจจะชัดเจนมากขึ้น นะครับ เอาดู เห็นไหมครับดูบริเวณฐานนะ เห็นไหม รอยตะไบนะครับ รอยตะไบตกแต่งตรงฐานนิดหน่อยเห็นไหมครับ เออ <coughs> ต้องบอกงี้เนาะคุณต้องแยกให้ออกนะครับรอยรอยตะไบนะกับหินเจียนะครับนะที่เขาเจียกันเห็นไหม นะครับเอาดู นะครับ คุณสังเกตนะครับรอยตะไบเห็นไหม อ่า จะมีจะมีคมมีถี่นะครับแต่ถ้าหินเจียเนี่ย คือจะ คมหมดเลยนะเอาดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนึงนะ ปึ๊บเอาดูนะครับนะร่องรอย นะดูร่องรอยนะครับ ความบอบช้ำเห็นไหมเออมันจะไม่ตึงนะครับทั้งองค์อย่างที่บอกนะ จะไม่ตึงนะครับและบริเวณศีรษะเห็นไหม มีรอยยบ รอยย่นนะครับเอออาจจะเป็นแร่ต่างๆเนาะหรือว่า <coughs> หินดินที่ปนมากับดินเหนียว นะครับก่อนที่จะหล่อพระนะ ครับบริเวณใบหูเห็นไหม เออ นะครับซอกพระเห็นไหมครับ มีความผุกร่อนนะไปตามกาลเวลานะครับที่บอก ดูนะครับเห็นไหม ความซับซ้อนเนี่ยสังเกตนะครับจะอยู่ทั่วองค์พระเนาะไม่มากก็น้อยนะจำคำผมไว้นะครับไม่มากก็น้อยแต่ ต้องมีนะต้องมีนะครับความซับซ้อนของโลหะนะครับ เห็นไหม แต่อย่างที่ <coughs> ได้ศึกษามาเนาะนะครับ ความซับซ้อนเนี่ย ยุคแรกๆนะยุคแรกนะครับจะมีความซับซ้อนมากที่สุดนะเพราะว่า ยุคแรกเนี่ยเกิดความศรัทธาเนาะศรัทธาใครมีอะไรก็ใส่ลงไปหลอมนะครับ นะมีเงินมีทองมีนาค มีทองแดง ก็ใส่ลงไปหลอมเนาะตามความศรัทธานะครับ แต่อย่างที่บอกยุคปลายนะครับ เกิดการ <coughs> ตวงวัดต่างๆนะ แล้วนะครับเอามาดู เอามาดูใต้ฐานมาดูฐานบ้างนะครับ เห็นไหม ดูนะครับ คุณเห็นไหมความซับซ้อนของโลหะ เออ นี่เอามาดูใต้ฐานนะครับมาดูใต้ฐานกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะนะครับมีรอยตะไบอยู่ฝั่งหนึ่งนะ อาจจะนะอาจจะที่ผมสันนิษฐานเนาะ อาจจะ เทตรงนี้แหละเทตรงรอยตะไบนะ เทตรงรอยตะไบเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันล้นเห็นไหม มันล้นออกมาเนี่ยนะครับเอาดูคุณคุณดูขอบ เห็นไหมคุณดูขอบที่มันล้นออกมานะครับที่มันล้นออกมา เออ ก็เลยตะไบออกเห็นไหมนะครับแต่ตะไบข้างเดียวนะ ดูนะครับ <coughs> อ้าวคราวนี้มาดู นะมาดู องค์ที่เช่ามาเนาะแล้วมัน เออ เอาพี่พี่ลองตัดสินกันนะ เอาดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ รอยตะมุ้งเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม แต่สังเกตนะครับเห็นไหม จะเหมือนรอยผ้าขาวบางนะครับ เออ จะเหมือนรอยผ้าขาวบางเลย เห็นไหมครับ จะเหมือนรอยผ้าขาวบาง จุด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  เห็นไหม และประเด็น มันนูนออกมาครับ เห็นไหม มันจะนูนออกมาจากตัวองค์พระเนาะ อย่างที่บอกนะ ถ้าตามุ้ง หรือว่าซับความซับซ้อนของโลหะเนี่ย จะอยู่ด้านในขององค์พระนะครับ แต่นี้สังเกตนะ นะครับ มันจะนูนออกมานะ เหมือนผ้าขาวบางอะครับ ลอง ลองซูม หรือว่าลองถือกล้องนะ กล้องส่องพระเนี่ย ไปส่องบริเวณผ้าขาวบางดูนะ นะครับ จะสังเกตเห็นรอยนูนขึ้นมา อ่า ดูนะครับ เห็นไหม ได้หมดเลยนะ ความซับซ้อนเนี่ย เห็นไหม นะครับ ได้หมดเลย อ่า ดูนะ เขาอาจจะทำเลียนแบบขององค์ต้นแบบเนาะ นะครับ พิมพ์นี้ <coughs> แพร่หลายเนาะ ในโซเชียลนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะ ระวังกันดีๆนะครับ พิมพ์นี้เนาะ พิมพ์นี้ โอเคนะครับ <coughs> เนาะ สององค์นะครับ ที่นำมาเทียบนะครับ นำมาเทียบกันเนาะ เห็นไหม สังเกตผิวพรรณนะ ผิวพรรณนะครับ วรรณะต่างๆ องค์แท้นะ หรือว่าองค์ เอ่อ ยุคปลายนะครับ ความซับซ้อนเนี่ยจะน้อยนะ แต่อย่างที่บอกเนาะ ผิวนะครับ ถ้าเราเล็งหรือเราส่องจริงนะครับ จะมีความยุบย่นย่อทั้งองค์ เห็นไหม เหลืองอมเขียวแล้วนะครับ องค์นี้เนาะ เหลืองอมเขียวนะครับ เอาดูองค์นี้ เห็นไหม เอาดูนะครับ จะมนมนเห็นไหมครับ องค์ องค์ที่ผมส่องให้ดูเนาะ จะ จะมนมนนะ ดูเทียบกับองค์นี้นะครับ อ่า เห็นไหม แยกโลหะเนาะ พยายามแยกโลหะให้ได้ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ <coughs> ถ้ามีประโยชน์นะ ก็กดติดตามนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปก็ได้นะครับ ให้ความรู้หรือว่าแชร์แบ่งปันความรู้กันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ